ผมดูแล้วเนี่ย ท่านเป็นคนไทยหัวใจเขมรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
คุณดูตรงไหน
ฮะ
คุณดูตรงไหน
เอาเอาเอาง่ายๆเลยนะมะม่วง
สวาย
ข้างทำเนียบ
ข้างทำเนียบ
พ่อกูชื่อนเรศวร มหารา
โอ้ยมาแหกปากอะไรอยู่ตรงนี้
ช เอ้าเอา
ประเทศชาติเขารบกันแล้วเขาปะทะกันที่ชายแดนแล้ว
เอาแหกปากไม่ได้เหรอ
ไป พบรัฐมนโทเดี๋ยวนี้เลยแหกปากไม่ได้แหกตาดูก่อนประเทศเขารบกันแล้วไปหารัฐมนโท
โอ้ย เอา
ไป
ไปไปไปทางไหนอะไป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 
ไปหารัฐมนโททางนี้ทางนี้ทางนี้ ท่านรัฐมนโทภูมิต่ำท่านมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ประเทศชาติเขาวุ่นวายกันไปหมดแล้วเนี่ยมานั่งกวนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยกินอิ่มมันก็ต้องอ้วนนะสิ ภาพกินอิ่มแล้วนอนไม่ค่อยหลับ
เหรอ
อืม
แล้วมานั่งรอใคร
มันนั่งรอใคร
ก็รอมิตรประเทศมาเจรจากันสิ
ถามจริงมิตรประเทศหรือมิจฉาชีพ
คุณสมชายมันเป็นมิตรประเทศไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่างเนี้ยมันเป็นได้แค่คนข้างบ้านหรืออย่างดีถ้าเป็นเพื่อนนะก็เพื่อนเราเผาเรือนเผาไปทั้งศาลาแล้ว
เออ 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 นั่นน่ะสิในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลากระโป
เอาสักอย่างจะกะลาก็กะลากระโปก็กระโป
เอากระโปก็ได้ แล้วทำไมไม่ให้ฝั่งโน้นเขาถอนกำลังออกไป
มันถอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะตรงนั้นมันเป็น no man's land
No Man's Land ที่ไหน
แปลว่าอะไร No Man Land เนี่ย
No man's land ก็แปลว่าที่ที่ไม่มีเหี้ยอะไร
โอ้ย
ไม่ใช่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ No Man's Land
ไม่ใช่ no man's land แล้วมันคืออะไร
มันคือไทยแลนด์
มันคือไทยแลนด์ ท่านภูมิต่ำ เป็นถึงรัฐมนตรีแล้วทำไมไม่ประสานให้ฝั่งโน้นถอนกำลังล่ะ
ไม่ต้องสั่งมันก็ถอนอยู่แล้ว
ถอนกำลังน่ะเหรอครับท่าน
ถอนด้วยสี่สิบ เอาไปเละเช้ามาก็ต้องถอนสิ
ฮะ ไอ้ประเภทดึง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 
โอ้ จังสีมันต้องถอน
จังสี่มันต้องถอน
ถอนแล้วจังสีสว่าง
โอ้โห ไม่ยอมทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
ใช่ไหมล่ะก็ข่าวมาพอไม่ทำก็จังสี่มันต้องถอนเนี่ยมันปะทะกันน่ะ
ใช่มันปะทะกันเนี่ยท่าน ท่านมัวแต่จังซี่มันต้องถอนเนี่ยตอนนี้เขาปะทะกันแล้วเขายิงกันแล้วแล้วท่านเป็นคนสั่งหรือเปล่า
เขาวิ่งชนต้นกล้วย
เออ
อืม
ชนต้นกล้วย
ใช่
แล้วตายเลยเหรอ
ตอนชนต้นกล้วยเนี่ยยังไม่ตายเซไปเหยียบกับระเบิดอีก
อ้าวตายแน่
ไม่ตาย
เอ้า
ระเบิดนั้นเนี่ยมันด้าน
เออ
แล้วมันตายยังไง
มันดีใจ
เออ
ว่าชนต้นกล้วยก็แล้วเหยียบกับระเบิดก็แล้วก็ด้านมันก็ดีใจวิ่งไปใหญ่
เออเออ
มันเลยไปเหยียบกับระเบิดของจริงที่มันฝังไว้ที่นี้ตุยจริง
โอ้ แม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วเสียดายนะเสียดายอะไร
นะ เสียดายอะไรฮะเสียดายทหารเหรอฮะ
เสียดายต้นกล้วย
เฮ้ยไปเสียดายมันทำไม
เอ้าก็ยังทายอยู่ต้นกล้วยอยู่ต่อก็ยังได้สืบต่อบวรพระพุทธศาสนา
ท่านก็เลอะเทอะมันจะสืบต่อได้ยังไง
สืบต่อนี่
ยังไง
ฮะ
ก็ยังได้มีกล้วยบวชชี
โอ้ยคนละบวช
เอ้ยคนละบวชเลย
ฮะ
ท่านรัฐมนตรี ผมดูแล้วเนี่ย ท่านเป็นคนไทยหัวใจเขมรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
คุณดูตรงไหน
ฮะ
คุณดูตรงไหน
เอาเอาเอาง่ายๆเลย นะมะม่วง
สวาย
บ้านนอก
สำหรับเรา
หมา
จะเก
เขาบริหาร
เปรี้ยวเฮีย
นี่แหละอย่างนี้แหละคนไทยหัวใจเขมรชัดๆ
ผมไม่ใช่คนไทยหัวใจเขมรแต่ผมมีคนเขมรอยู่ในหัวใจ
โอ้โห
ท่านคะ
เอาไง
ได้เวลาโมซิบายแล้วจ้ะ
โอ้ยประเทศไทย
ข้างทำเนียบ